ဝတ်ႉလွႆၶမ်းၼႆႉၵေႃႈ တေမႃးလႄႇလၢႆပွၵ်ႈယူႇၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ၊ မႃးလႄႇလၢႆပွၵ်ႈ ၼႆႉတေပဵၼ်ပွၵ်ႈၵမ်းသွင်ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ ပေႃးမႃးထိုင်ၵေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇၶႂ်ႈ ပေႃးတေဢမ်ႇထၢႆႇဝီးတီးဢူဝ်းၼႆ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ႁၢမ်ႈယိၼ်းလႆႈၼႆႉ ဢမ်ႇၶႂ်ႈထၢႆႇၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းလႅတ်ႇမႆႈၼႃႇ လႆႈပူၵ်းႁူဝ်ဝႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢဝ်လႄႈ ၼေႃႈ လႅတ်ႇမၼ်းလႄႈ တူဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၶႃႈ <coughs> တူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ယၢဝ်းယၢဝ်းၶႃႈ။ ၸွႆႈပိုၼ် ၸွႆႈသိုပ်ႇပိုၼ်ၽႄႈၵၼ်ၶႃႈၼႃႇၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမႃးလႄႇၵေႃႈ ၼမ်ၼမ်။ မႃး ဢဝ်ဝႆႉလႄႈ မႃးၶႃႈ။ ၶဝ်ႈႁႃၼႃႇ ၼႆႉဝႆႉလီ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈ မႃးထိုင်တီႈဝတ်ႉလွႆၶမ်း ထႅင်ႈပွၵ်ႈၵမ်းသွင်ယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ လႅတ်ႇမႆႈၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈလႆႈပုၵ်ႉႁူဝ်ဝႆႉ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ လူတ်ႉၵႃးတေၼမ်ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းမႃးလႄႇၵေႃႈ တေၼမ်ၼႃႇၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ဝိႁၢၼ် ၽြႃးဝိႁၢၼ်ၼႃႇၶႃႈ။ ၵူၼ်းမႃးလႄႇၼမ်ၵျႃႉ ၼႆႉၶႃႈ။
เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้ว ก็จุดธูปสามดอก แล้วบอกชื่อเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้
ၵူၼ်းၼမ်ၼႃႇ။
ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับ
မိူဝ်ႈၸၢင်ႈၵႂႃႇ ၵူၼ်းၼမ်ၼႃႇ။
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วย แล้วก็กล่าว
ၵူၼ်းၼမ်ၼႃႇၶႃႈ။ ဢႃးလူဝ်း ပဵၼ်တၢင်း ပဵၼ်တၢင်းပႆ တၢင်းတီႈၵႃး ဢမ်ႇၶႂ်ႈမီးတီႈဝႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၼ်းၼမ်ၼႃႇၶႃႈ။ ဢႃးလူဝ်း ၵူၼ်းႁဝ်းယၢႆႉယၢင်ႇၼႆ။
ဢဝ်ၽႆးမီးလႆႈပႃး။
ႁႃး။
ၽႆးမီးလႆႈ။
မီးပုၼ်ႉၼေႃႈ။ ဢဝ်ၵႂႃႇၼႃႇ။
ที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาเสร็จแล้ว ให้เอาพกติดตัว แขวนไว้กับตัว และขอกราบเรียนว่า
ၼၼ်ႉ ၼၼ်ႉၼႃႇဝႃႈ
ข้าพเจ้าค้าขาย หรือทำธุรกิจอะไร ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้ว ก็ขอกราบเรียนได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
မီးပုၼ်ႉၼေႃႈ။ ပိူင်ႁႃပုၼ်ႉမူတ်းဢိူဝ်ႈ။
สวัสดี
ဝတ်ႉလွႆၶမ်း ၵဵင်းမႆႇ
ทั้งหลายที่ได้ขึ้นมากราบไหว้สาบารมีขอ
လႅတ်ႇမႆႈ လႅတ်ႇမႆႈ
พ่อพระเจ้าทันใจ ตอนนี้ปี 2563 ใกล้จะหมดแล้ว
ၼႆႉၶႃႈ လႄႈ ၵူၼ်းၼမ်ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။
ได้จัดทำปฏิทิน
မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၵူၼ်းၼမ်ဝႆႉၶႃႈ။
ขึ้นมา เพื่อให้สาธุชนที่ได้มากราบไหว้บูชาหลวงพ่อพระเจ้าทันใจได้บูชาปฏิทินไปติดฝาบ้าน ไปอ่านวันเดือนปี ในปฏิทินนี้ก็มีวันฤกษ์ดี มงคลดี ให้เราได้ดูด้วย และยังมีรูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อเราอ่านวันที่วันเดือนหมดแล้ว เราสามารถเอารูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ไปใส่กรอบไว้ติดฝาบ้าน เพื่อบูชาต่อไป เพราะฉะนั้นเมื่อท่านมาแล้ว ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ ปฏิทินปี 2564 ตอนนี้ที่วัดพระธาตุดอยคำมีแล้ว และมีจำนวนจำกัด รีบบูชาด่วนเลย
မိူဝ်းတၢင်းပုၼ်ႉၼႃႇ။
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกล เพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้ว เพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง แล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เรา แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ ก็ขอกับท่านต่อไปได้
ဢဝ်မိူဝ်းတၢင်းၼႆႉၶႃႈ။
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว ก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้ว ให้เอาพกติดตัว แขวนไว้กับตัว และขอกับธุรกิจอะไร ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้ว ก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
ဢေႃႈ ၵူၼ်းၼမ်ၼႆႉ။
สวัสดี
ၵူၼ်းၼမ်ဢဝ်တူၺ်းၼေႃႈ။ ၽူႈပွၵ်ႈၶဝ်ႈမႃးၼႆႉ ၵူၼ်းၼမ်ၼႃႇ။
ที่ได้ขึ้นมากราบไหว้สาบารมี ขอพรจากหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ตอนนี้ปี 2563 ใกล้จะหมดแล้ว ทางวัดพระธาตุดอยคำจึงได้จัดทำปฏิทินปี 2564 ขึ้นมา เพื่อให้สาธุชนที่ได้มากราบไหว้บูชาหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ได้บูชาปฏิทินไปติดฝาบ้าน ไปอ่านวันเดือนปี ในปฏิทินนี้ก็มีวันฤกษ์ดี มงคลดี ให้เราได้ดูด้วย และยังมีรูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อเราอ่านวันที่วันเดือนหมดแล้ว เราสามารถเอารูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ไปใส่กรอบไว้ติดฝาบ้าน เพื่อบูชาต่อไป เพราะฉะนั้นเมื่อท่านมาแล้ว ก็ขอ
ဢဝ်မိူဝ်းပုၼ်ႉ မႃး ဢဝ်တၢင်းၶႃႈ ႁဝ်းၵႂႃႇပုၼ်ႉၼေႃႈ။ ပဵၼ်မိူဝ်းပုၼ်ႉၼႃႇ။ မႃးလႄႈၶႃႈ မိူဝ်း။
ที่วัดพระธาตุดอยคำมีแล้ว และมีจำนวนจำกัด รีบบูชาด่วนเลย
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกล เพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้ว เพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเอง แล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้ นามสกุลนี้ มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า เรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่า ขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยด่วน ถ้าข้าพเจ้ากัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้ว ก็จุดธูปสามดอก แล้วบอกชื่อเรา ข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาเอาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วย แล้วก็กล่าวว่า สาธุ สาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อเชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชา ต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอ
မႃးဝႆႉလႄႈ
ต่อไปได้ เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมี
မႃးထိုင်ယဝ်ႉၶႃႈ ၼႆႉၶႃႈ ဝတ်ႉလွႆၶမ်း မႃးထိုင်တၢင်းၶမ်းၼႆႉၶႃႈ ၼႆႉၶႃႈ။ ဢူဝ်ႈ လူႇလူႇ ၼႆႉၶႃႈ။ ဝတ်ႉလွႆၶမ်း ၵဵင်းမႆႇ။ ၵူၼ်းၵေႃႈ တေၼမ်ဢိတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႃႇၶႃႈ။
เครื่องบินเหรอ
ဢေႃႈ လူႇ ၼႃႇၶႃႈ ဢေႃႈ လူႇ ႁၼ်မႃး ႁၼ်မႃးၼႃႇၶႃႈ ၵေႃႈၶိုဝ်း ၼႃႇ ၵူၼ်းမႃးၼမ် မႃးၼမ်ၼႃႇ။ ႁၢင်ႈလီ ႁၢင်ႈလီတႃ ၼႆႉၶႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ တီႈထၢႆႇၶႅပ်းႁၢင်ႈၼမ် မႃးၼမ်ၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်တီႈၼင်ႈလဵၼ်ႈ ၼႆႉၶႃႈ။ ၼႆႉဝႃႈ တီႈဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်မိူင်းၵဵင်းမႆႇ မိူင်းလမ်းပုၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ မိူင်းၵဵင်းမႆႇ မိူင်းလမ်းပုၼ်း လမ်းပုၼ်းၼႆႉၶႃႈ။ ဢေႃႈ လူဝ်ႇ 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 ပုၼ်ႉဢဝ်ၼႃႇ။
ႁႃႉ ၼႆႉ ပဵၼ်ႁိုဝ် သၼုၵ်ႉမႃး လႄႇ ၵျေႃႇယူႇဢႃႈ မႃးလႄႇၼႃႇ။
ၵျေႃႇ။
ၵျေႃႇၼေႃႈ။ တူႈပီႈႁဝ်းလူး တွင်ႈၵျေႃႇဢႃႈ။
ၵျေႃႇ။
<laughs> ၼႆႉၶႃႈ မႃးၸွမ်းၽႃႈၶူးၶဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးၵၼ်လၢႆ မႃးၵၼ်ၼမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ ဝတ်ႉလွႆၶမ်းၼႆႉၵေႃႈ တေမႃးလႄႇလၢႆပွၵ်ႈယူႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မႃးလႄႇလၢႆပွၵ်ႈ ၼႆႉတေပဵၼ်ပွၵ်ႈၵမ်းသွင်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ ပေႃးမႃးထိုင်ၵေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇၶႂ်ႈ ပေႃးတေဢမ်ႇထၢႆႇဝီးတီးဢူဝ်းၼႆ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ႁၼ်ယိၼ်းလႆႈၼႆႉ ဢမ်ႇၶႂ်ႈထၢႆႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းလႅတ်ႇမႆႈၼႃႇ လႆႈပူၵ်းႁူဝ်ဝႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢဝ်လႄႈ ဢဝ်လႄႈ လႅတ်ႇမၼ်းလႄႈ တူဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၶႃႈ <coughs> တူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ယၢဝ်းယၢဝ်းၶႃႈ။ ၸွႆႈပိုၼ် ၸွႆႈသိုပ်ႇပိုၼ်ၽႄႈၵၼ်ၶႃႈၼႃႇၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမႃးလႄႇၵၼ်ၼမ်ၼမ်။ မိူင်းၵဵင်းမႆႇ ၸိုင်ႈထႆး ဝတ်ႉလွႆၶမ်းၼႃႇၶႃႈ။ မႃးလႄႇလႄႈၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် မီးတၢင်းလႂ်ၵေႃႈ မႃးၶႃႈ။ မႃး ႁိူၺ်း ဢဝ်မူတ်းထၢႆႇၶႅပ်းႁၢင်ႈပုၼ်ႉ။ ၼႃႈၼွၼ်း ဢဝ်မႃးလႆႈ မိူဝ်းထၢႆႇလႆႈမႃးလႄႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ထၢႆႇၶႅပ်းႁၢင်ႈဢိတ်းၶႃႈ။ ႁႄႇလူဝ်ႇ ၵူၼ်းၼမ်ၼႃႇၶႃႈ ၵူၼ်းၼမ်ၼမ် ၵူၼ်းၼမ်တႄႉၼမ်ဝႃႈ ၼႃႇၶႃႈ။ ႁႄႇလူဝ်ႇ ၵူၼ်းၼမ်ၼမ်ၼေႃႈ။ မႃးယူႇႁူမ်ႈၼႆႉ ၼႃႇၶႃႈ။ ၵူၼ်းမႃးလႄႇၼမ်ၼႃႇၼေႃႈ။ မႆႈၵေႃႈမႆႈ မႆႈၵေႃႈလႆႈ မႆႈၵေႃႈမႆႈလႆႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၶႃႈ ထူပ်းၵၼ်ထႅင်ႈၼေႃႈ။
จะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆ ไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วย แล้วก็กล่าวว่า สาธุ สาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ เมื่อท่านบูชาแล้ว ให้เอาครบสี่ตัวแขวนไว้
ပဵၼ်ၼႆၵေႃႈ ပိူၼ်ႈပႆႇႁဵတ်းယဝ်ႉၼႃႇ ပိူၼ်ႈပႆႇႁဵတ်းယဝ်ႉ မီးယဝ်ႉၼႃႇ တွၼ်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ တေပဵၼ်လၢၼ်ႉၶႃႉ လၢၼ်ႉၶၢႆ ၶၢႆလၢႆမူတ်းယဝ်ႉ။
ใกล้จะหมดแล้ว ทางวัดพระธาตุดอยคำจึงได้จัดทำปฏิทินปี วันที่วันเดือนหมดแล้ว เราสามารถเอารูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจไปใส่กรอบ
မႃးလူတ်ႉလူဝ်ႇၼႆႉၶႃႈ တၢင်းတႂ်ႈၼႆႉၵေႃႈ လူတ်ႉၼမ်ၼႃႇ လူတ်ႉၵေႃႈၼမ်မႃးၼႃႇ။
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านมาแล้ว
ဢူဝ်ႈ ၼႆႉၶႃႈ လူတ်ႉၼမ်ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉတေပဵၼ်တၢင်းၼိူဝ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ တၢင်းၼိူဝ်တၢင်းတႂ်ႈ လူတ်ႉၼမ်မႃးၼမ်မႃးၼႃႇ။ ၼႆႉၶႃႈ ဢူဝ်ႈ ၼႆႉၶႃႈ လူတ်ႉၼမ်မႃးၼမ်ၶႃႈ။ တီႈၶိုၼ်ႈပေႃးၶႂ်ႈမီး တီႈၶိုၼ်ႈပေႃးၶႂ်ႈမီးလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ လူတ်ႉတဵမ်ပိၵ်ႉ ၵူၼ်းၵေႃႈတဵမ်ပိၵ်ႉ လူတ်ႉလူတ်ႉလူတ်ႉ။ ၵေႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈၶႃႈတေၶိုၼ်ႈလူဝႆႉၵႃႈၼႆႉၵွၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၸင်ႇၵွႆႈထူပ်းၵၼ်မႂ်ႇထႅင်ႈ ဝၼ်းၼႃႈ ၵႂႃႇလိုၼ်းမႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယႃႇလိုမ်းပိုၼ်ၽႄႈ ၸွႆႈၵၼ်ပိုၼ်ၽႄႈၽွင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းၼႃႈမႃး ၸင်ႇၵွႆႈထူပ်းၵၼ်မႂ်ႇထႅင်ႈၶႃႈ။ ၸင်ႇၵွႆႈထူပ်းၵၼ် ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇတၢင်းၼႃႈထႅင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပၢႆႉပၢႆႇ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။